ผมนะ ผมบอกทุกคนในที่นี้นะผมนะ ไม่สามารถหยุดกินกะเพราได้ อร่อยขนาดนี้มันเป็นแบบอาหารที่ครบถ้วน มีโปรตีนถ้าใส่โปรตีนของยาก็มีผักอีก มีไขมันดีอีก
อ่า
มีไข่ มีไข่ขาวอีก มี carb อีก สวรรค์
อ่ะงั้นงั้นงั้นมีทิปหรือเทคนิคของการที่จะบอกเวลาทำกับกินกะเพราอ่ะยังไงให้มัน
ชีวิต complete แล้ว อืม
healthier take อ่ะ
เฮ้ยสนิทกับแม่ค้าครับผม สนิทกับแม่ค้าคือว่าเข้าไปแล้วก็ต้องทำเสียงอ่อนๆนะ อย่าไปพยายามไปไปสั่งเขานะเพราะเขาทำงานหนักเขามีลูกค้าหลายคนต้องมาจำ
อ่า อ่า อืม
ผมก็จะบอกว่า ซี เค นะตัวคราวนี้ขอน้ำมันนิดนึงได้ไหมเพราะเมื่อวานมันมันไปนิดนึงโปรตีนเพิ่มไปเลยสองที่คิดผมสองจานไปเลยนะเพราะเพราะปกติโปรตีนเขาน้อย แล้วไข่ดาวไม่ต้องกรอบมากนะ
อ่า
เอาแค่แบบพอสุกพอเพราะมันกรอบมากมันมันเยอะ แล้วขอแบบไม่ใช่น้ำมันแบบเหลือได้ไหมอะไรเงี้ย
อ่า
ถ้า I เป็นประจำมากเลยนะ I ก็จะซื้อน้ำมันมะกอกไปให้เขาแม่แม่ค้าแม่ค้าถ้าใครมาใช้น้ำมันอันนี้นะ
อืม เออ อันนี้อันนี้เห็นไหมเออนี่มีเทคนิคเออเออจริงจริง
จบ you ต้องสนิทกับเขา เพราะเขาเป็นคนทำอาหาร ถ้าเขาอารมณ์ไม่ดีอย่างเงี้ยเขาไม่อยากทำให้
เออ ใช่ใช่
you อย่างเงี้ยโอ้โหนี่คือสิ่งที่
อืม
you กินเข้าไป so I ถึงบอกว่า trick นะ คือสนิทกับแม่ค้ามากๆคุยกับแม่ค้าเลย
อ่ะเราก็พูดเออ
แล้วคุยกับแบบเสียงแบบแม่ค้าช่วยหน่อยนะ
งงงิงงิงหน่อยนะ request อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ แม่แม่ค้ายอมทุกราย
นี่เขาเทคนิคแพรวๆนะดีมากเนี่ยเนี่ยมามา
แน่นอน